มาติดตามข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงเพื่อการเกษตรครับ เตือนเกษตรกรเฝ้าระวังโรคแมลงศัตรูที่ติดไปกับท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง กรมส่งเสริมการเกษตรเตือนเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังทุกภาคของประเทศไทย ให้เฝ้าระวังการระบาดของโรคและแมลงที่ติดไปกับท่อนพันธุ์มันสำปะหลัง เนื่องจากปัจจุบันอยู่ในช่วงการปลูกมันสำปะหลังปลายฝน หรือฤดูแล้งได้แก่โรคใบด่างมันสำปะหลัง โรคพุ่มแจ้มันสำปะหลัง เพี้ยแป้งและเพี้ยหอย เพี้ยแป้งมันสำปะหลัง ที่พบในมันสำปะหลังมีสี่ชนิดได้แก่ เพี้ยแป้งลาย เพี้ยแป้งแป้งแจ็คเบียน เพี้ยแป้งมันสำปะหลังสีเขียว และเพี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู สำหรับเพี้ยแป้งที่ทำความเสียหายให้กับมันสำปะหลังอย่างรุนแรงก็คือเพี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู ที่เป็นแมลงศัตรูต่างถิ่นลักษณะการเข้าทำลายของเพี้ยแป้งจะดูดกินน้ำเลี้ยงตามส่วนต่างๆ เช่นใบยอดและตา ส่งผลต่อคุณภาพของท่อนพันธุ์ หัวมีขนาดเล็กเปอร์เซ็นต์แป้งต่ำ กรมเสริมการเกษตรแนะนำวิธีการป้องกันกำจัดดังนี้ หนึ่ง ไถและพรวนดินได้หลายครั้ง เพื่อลดปริมาณของเพี้ยแป้งมันสำปะหลังที่อยู่ในดิน สอง ใช้ท่อนพันธุ์ที่สะอาดปราศจากเพี้ยแป้งมันสำปะหลัง สาม แช่ท่อนพันธุ์ด้วยสารกำจัดแมลงเป็นเวลา ห้าถึงสิบ นาที ได้แก่ไทอะมิโทแซม อะมิดาโคฟิด หรือไตโนฟูลฟอแรม โดยเลือกสารชนิดหนึ่งชนิดใดผสมน้ำ ยี่สิบ ลิตร สี่ ใช้ศัตรูธรรมชาติได้แก่แมลงช้างปีกใส แตนเบียน เพี้ยแป้งมันสำปะหลังสีชมพู รวมทั้งการอนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติชนิดอื่นๆ เช่น ด้วงเต่าตัวห้ำ ผีเสื้อ หางติ่งตัวห้ำ และแตนเบียนชนิดอื่นๆ และ ห้า หมั่นสำรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ หากพบการระบาดให้ตัดยอดหรือถอนต้น นำไปทำลายนอกแปลง และพ่นสารกำจัดแมลง บริเวณที่พบและบริเวณโดยรอบที่มีการระบาดทันที เพี้ยหอยเกล็ด ซึ่งจะพบการระบาดในแปลงมันสำปะหลังใกล้เก็บเกี่ยว หรือพบต้นมันสำปะหลังที่กองสุมไว้ทำพันธุ์ โดยเพี้ยหอยเกล็ดมีลักษณะเกล็ดสีขาวนวลขึ้นปกคลุมเกือบทุกส่วนของมันสำปะหลัง ลักษณะการทำลายเพี้ยหอยเกล็ดจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากพืช ทำให้ใบเหลืองและร่วงแคระแกร็น หากมีเพี้ยหอยเกล็ดปกคลุมทั้งลำต้น ทำให้ลำต้นแห้งตาย การแพร่ระบาดติดไปกับท่อนพันธุ์ และเกษตรกรที่ปฏิบัติงานในแปลง ที่มีการระบาดและเครื่องมือการเกษตร กรมส่งเสริมการเกษตรแนะนำวิธีกำจัดป้องกันดังนี้ หนึ่ง สำรวจแปลงปลูกอย่างสม่ำเสมอ สอง เลือกต้นมันสำปะหลังที่ไม่มีเพลี้ยหอยเกล็ดไปทำพันธุ์ สาม อนุรักษ์ศัตรูธรรมชาติเช่นด้วงเต่าลายฟาโลสคิมนัสหรือตัวห้ำ สี่ แช่ท่อนพันธุ์ก่อนที่จะปลูกด้วยวิธีการเดียวกันกับการป้องกันเพลี้ยแป้งด้วยสารไทอะมิโทแซม และ อะมิดาโคฟิดหรือ ไดโนทีฟูแลน แช่ท่อนพันธุ์สิบนาที ทั้งนี้กรมเสริมการเกษตรได้เน้นย้ำให้เกษตรกรหมั่นสำรวจแปลงปลูกมันสำปะหลังอย่างสม่ำเสมอหากพบการระบาดให้ดำเนินการควบคุมและป้องกันกำจัดก่อนเกิดการระบาดที่รุนแรงหรือสามารถขอคำแนะนำได้จากเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอหรือสำนักงานเกษตรจังหวัดใกล้บ้าน จบข่าวกรมส่งเสริมการเกษตรข่าว